สวัสดีครับผมแม็กซ์รถซ่ายุทธยานะครับผมวันนี้จะมารีวิวครับ โตโยต้าสามห่วงนะครับ รถปีหนึ่งเก้าเก้าสี่ครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ พันหกร้อย นะครับเครื่องดีเกียร์ดีครับผมเครื่องฟิสตาติดง่ายครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ คันนี้ ขับทางไกลสบายๆครับผม รถคันนี้ได้มาจากกาญจนบุรีนะครับขับมาแล้วจากกาญจนบุรี เดินทางไกลสบายครับคันนี้นะฮะ เป็นเครื่องยนต์ พันหกร้อย นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ พันหกร้อย นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับผม อ่าเรามาชมภายในกันดีกว่าครับผม เดิมๆนะครับภายในนะครับ นี่คือยังไม่ล้างนะครับผมสภาพนี้เลยนะฮะ นี่นะครับสภาพรอบคันนะครับผม มาดูห้องเครื่องกันดีกว่าครับผม นี่นะครับห้องเครื่อง เดิมๆนะครับผม คันนี้เป็นเครื่องยนต์ พันหกร้อย นะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่าครับผม อืม กุญแจแท้จากโรงงานนะครับตัวนี้ แก๊สเดียวติดครับผมเครื่องดีเกียร์ดีครับผม แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นนะครับขนาดนี้แค่เบอร์หนึ่งเลยนะครับผม มาเช็คน้ำดันกันดีกว่าครับผม น้ำไม่ดันนะครับผม ควันครับผม ควันไม่มีนะครับ ลองดูนะครับควันไม่มีนะครับ อ่า ควันห้องเครื่องไม่มีนะครับผม มาลองเสียงมาลองฟังเสียงดีกว่าครับตอนเบิ้ลนะฮะ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับผมเร่งได้สบายๆครับผมเดินทางไกลเดินทางไกลได้สบายๆนะครับ อ่ามาชมรอบคันอีกสักรอบครับผม อ่านี่นะครับผมสภาพตามนี้เลยนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ ขอเสนอราคาขายอยู่ที่อ่าวันนี้จะโปรโมชั่นเลยนะครับสำหรับคนที่เห็น คลิปนี้ก่อนนะครับใครโทรมาได้ก่อนเลยครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับผม สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับผมแอร์เย็นเพลงเพราะครับผมขับทางไกลสบายๆนะครับอ่าลืมครับลืมลืม คันนี้ภาษีหกหกนะครับ อ่าภาษีหกหกนะครับผม สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับผม สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม สนใจโทรครับ ศูนย์ เก้า ห้าครับ แปด ห้า เก้าครับ ห้า สาม ศูนย์ เก้าครับผม อ่าทวนอีกครั้งนะครับ ศูนย์ เก้า ห้าครับ แปด ห้า เก้า ห้า สาม ศูนย์ เก้าครับผม สนใจโทรมาได้ครับนะครับผมสนใจ ทักมาครับผมโทรมาครับผมถึงไม่ทันคันนี้ก็โทรมาครับผมเพราะว่า สามห่วงนี่เราเข้าตลอดนะครับผมแค่ยังไม่ลงคลิปเฉยๆมีหลายมีหลายคันครับผม ฝากกดติดตามกดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ คิดถึงรถมือสองคิดถึงแม็กโรซ่าครับสวัสดีครับ